สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมอีกแล้วในช่อง DD Galaxy Phone วันนี้ก็จะมาซ่อมเครื่อง Vivo V23e 5G นะทุกคนชาร์จแบตไม่เข้า ลูกค้าว่าชาร์จแบตไม่เข้าไม่ได้โดนน้ำไม่ได้อะไรเราก็จะมาเสียบดูนะว่าจะเข้าไหม เนี่ยทุกคนชาร์จไม่เข้าเลย รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นแบบตูด Type C นะทุกคน ผมก็เนี่ยจะมาดูที่ตูดว่าเนี่ย จากที่ผมสังเกตนี่ เหมือนตูดนี่มันเปื้อนเหมือนมีดินมีเศษฝุ่นอะไรมาอุดอยู่ตรงที่รู Type C เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะลองล้างดูก่อนนะทุกคน ลองล้างทำความสะอาดดูก่อนว่าจะได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็ต้องได้เปลี่ยน ผมส่องมาเมื่อกี้แล้วเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในน่ะเดี๋ยวทำการล้างเอาแปรงขัดทำความสะอาดค่ะทุกคน ขัดไปเลยซอแซะซอแซะซอแซะเนี่ย เห็นไหม เหมือนมีเศษหญ้าเศษดินอะไรเงี้ยผมก็จะเอาเข็มนะ เอาเข็มเล็กๆไอ้ที่จิ้มซิมยาวๆอ่ะมาจิ้ม จิ้มงัดงัดงัดออกดูเหมือนมีดินมีอะไรอยู่ข้างใน เนี่ยทุกคน เหมือนลูกค้าเขาเอา ไปไว้ตรงที่มีเศษหญ้าเศษ ดินเศษทรายอ่ะเม็ดเล็กๆ เนี่ยทุกคนเห็นไหม เหมือนดอกหญ้าอะไรเนี่ย เราก็ค่อยแคะออกนะ อย่าแคะแรงอย่าตูดหัก ก็แก้ได้ทุกรุ่นนะ ทุกคน Oppo Vivo จะเป็น Type C USB Micro อะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกก็ลองทำความสะอาดดูก่อน เนี่ยเห็นไหมทุกคนเนี่ย
นี้ที่กล้าจะให้ ทั้งตัว
เศษดินเป็นก้อนเลยนะทุกคนเห็นไหมเนี่ยออกมาแล้ว
แค่เพียงคำนี้แล้วกันเก็บไว้ในใจก็พอ
เนี่ย เป็นก้อนกันเลย เห็นไหม ดินนะทุกคนที่เห็นเนี่ยเศษดินเศษหญ้านะ แคะยากหน่อยค่อยแคะไป ถ้าไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนนะทุกคนอันนี้เราก็ลอง ไล่ๆเบื้องต้นไปดูก่อน ส่วนมากอ่ะ iPhone ก็เจอบ่อยนะทุกคนนะ แบบมีเศษดินเศษอะไรไปอุดอย่างเงี้ยเราทำความสะอาดแล้วก็หาย ก็แปรงขัดๆผมจะลงน้ำยาด้วยเอาทินเนอร์ ล้าง ลงรูนะ ทุกคน เดี๋ยวลองเสียบสายชาร์จเขาดูว่าจะโอเคหรือเปล่า ดึงนั่นไงทุกคนเรียบร้อย ได้แล้วนะเห็นไหมเข้าแล้ว เป็นที่เศษดินเศษอะไรไปยัดอยู่แน่เลย เนี่ยผมเอาออกแล้วชาร์จได้ปกติแล้วทุกคน แค่นี้แหละครับ เนี่ย ได้ปกติเลย
ถ่ายรูปซิมลูกค้าส่งมาในแชทพี่หน่อย
เนี่ยเห็นไหมทุกคนเนี่ยเป็นดินหมดเลยนะ
ถ่ายรูป
เป็นเศษดินเศษหญ้าเลยนะทุกคน ถ้าชอบก็ฝากกด